Boys, one day in Thailand. Hi guys, this is my second month in Thailand. This is my sixth month in Thailand. สัญญาพ่อมึง
ความรัก จากฉัน ฉันยังต้องรอเธออาบน้ำแต่งตัวเขียนคิ้วกรีดตาทาหน้าหาเสื้อผ้าลองชุดอีกนาน
Персик, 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 персик. Молодой человек, персик, молодой человек, нас сто тысяч, нас сто тысяч в Tiktok, молодой человек. Ты в курсе?
ฉันเอานิ้วมือไปแหย่น้องแมว เอ๊ะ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 ตีนแมวกลมๆก็ตบที่มือ เอ๊ะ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 สาดกระจายเลือดสาดกระจาย เอ๊ะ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 แสบชิบหายเลยแสบชิบหาย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เนี่ย มึงจัดการให้กูหน่อย เนี่ย เนี่ย อ่ะดูมันมอง เปล่า มึงจัดการดิ ไม่เอาอย่างเดียวเลยกูให้เอา ไม่เอาอะไร เฮ้ย เนี่ย เนี่ยมันอยู่ข้างๆมึงอ่ะ เนี่ย ไม่เอาเลย เอาดิ เนี่ยจัดการไล่ให้หน่อยก็ได้ ไม่ต้องกิน ไม่เอาอย่างเดียวเลย ไอ้นี่ก็วิ่งทั่วบ้านกูเลย ไอ้นี่ก็กลัวจัง มึงเป็นแมว มึงเป็นแมว
ย้อนดูไทม์ไลน์คนโสดช่วงโควิดกันหน่อย มารอบแรกไม่มีแฟน แต่ก็ยังดีที่มี TikTok และก็ปลูกต้นไม้รอบบ้านแบบยายารอบที่ สอง มา ก็ยังหาแฟนไม่ได้ อย่างน้อยก็นอนกอดหมอนดูซีรีส์ Netflix ที่บ้าน ผลปรากฏว่าโควิดรอบที่ สาม มาถึง อืม คือกูยังหาแฟนไม่ได้เลยเว้ย ไม่ได้ยอมแพ้แต่ยอมรับว่าแห้งแบบนี้ไปก่อนก็ได้ ออกจากบ้านก็ไม่ได้ แอบแซบก็ไม่ดี ถ้ายังมีรอบที่ สี่ ตีตั๋วเตรียมขึ้นคานได้เลย
อีป๊อก ไปไหนมึง ไปไหนอ่ะ สวยมึง สวยอยู่
ไปอีดอกถ่ายวิดีโอ
เฮ้ยขอโทษ
ถั่วแดงหนึ่งไส้เผือกพร้าวสองยาพร้าวสองถั่วแดงสองเผือกสองถั่วดำสี่สังขยาสองฮอทดอกครีมสตอหนึ่งฮอทดอกครีมนมหนึ่งแพรเนยสดหนึ่งแพรเผือกสามแพรใบเตยสามแพรโกโก้หนึ่งมินิโลฟลูกเกดหนึ่งโลฟโกโก้หนึ่งทาหน้าเนยหนึ่งทาหน้าสังขยาหนึ่งทาหน้าช็อกหนึ่งเค้กโรส้มหนึ่ง
จำได้
โมจิ double choc หนึ่ง
เก่งวะ
โดราช็อกโกแลตสี่โดรามอนสองสี่หกแปดสิบโดราช็อกชิพสี่โดนัทวานิลาสามโดนัทช็อกสาม
เก่ง
Ah. Oi. Sorry.
วิธีการตามแฟนกลับบ้าน ห้า เลเวล เลเวลที่หนึ่ง
ยังไม่กลับบ้านเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ อยู่กับเพื่อนไปเถอะค่ะ
เลเวลสอง
ที่รักจะกลับบ้านหรือยังคะ วันนี้รีบกลับบ้านนะ หนูอ่ะทำกับข้าวที่ที่รักชอบเอาไว้ให้กินด้วยค่ะ
เลเวลสาม
นี่มันกี่โมงแล้ว วันนี้ห้ามกลับบ้านเกินสองทุ่มนะ
เลเวลสี่
ให้เวลาสิบนาที ถ้าไม่ถึงบ้านนอนนอกบ้านเลยนะ
เลเวลห้า
มึงจะอยู่ยันร้านปิดเลยไหมฮะ กูได้ location มึงมาแล้ว มึงเลือกรอเอาไว้เลยว่ามึงจะเลือกไม้หรือมีด เดี๋ยวนี้กำเริบเสิบสานนะมึงเห็นกูใจดีหน่อยทำมาเป็นกลับบ้านช้า รอกูอีกห้านาทีเจอกันแน่นอนเลย
ทุกคนคือทุกวันนี้กูหลอนมาก มึงว่ามันหลับหรือมันตื่นอ่ะดูนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน ไปไหน
น้องจะไปไหน
พี่ไม่ได้ชวนไปไหนเลย เมื่อกี้มึงหลับเหรอ
ไปหลับเหรอ
มึงหลับจริงๆเหรอ
เปล่า
My God.
Get the fuck out of bed, bitch. Go. Get up, get up, I get the guy, go up. Time to wake up, time to wake up, bitch, get up. Get up, get up, get, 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 get up. Got, got, get up. Get, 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 ha, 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 get up, get up, ha!
สวัสดีครับป้า เก็บค่าที่จอดรถครับ
อะไรนะ ป้าเหรอ ดูดีๆสิ
ขอโทษครับพี่สาว รบกวนเก็บค่าที่จอดรถครับ
เท่าไหร่
แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาท เพื่อนฉันเพิ่งไปเนี่ยเขาบอกว่าห้าบาทเองนะ จะบ้าเหรอ
คือพวกเราเรียกเก็บเงินตามหน้าตาของลูกค้าครับ เพื่อนของคุณเมื่อกี้หน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมอืมอ่ะ
ครับ รับมาหนึ่งร้อยทอนยี่สิบบาทนะครับ
ไม่ต้องทอนจ้ะ คือพี่มาคิดคิดดูแล้วนะ หน้าตาเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
เดินทางปลอดภัยกันนะครับพี่สาว ครั้งหน้าใช้บริการใหม่ครับ
จ้ะ
อันนี้นะคะถ้าใคร เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดหนองแขมนะคะ หรือว่าอยู่ในซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด นะคะ ก็จะเจอพี่คนนี้นะคะ เต้นตั้งแต่กูอยู่ประถมจนตอนนี้อายุ สามสิบห้า พี่เขาก็ยังเต้นอยู่นะคะ เป็นเอ่อบุคคลที่เหมือนเป็น signature ของหนองแขมของเรานะคะ แต่คือพี่เขาคุยรู้เรื่องนะ เขาเคยบอกหวยอีนี่อ่ะแล้วถูกอ่ะ เอาเป็นเล่นนะ ตอนนั้นจำได้เลย เขาบอกสี่ห้าแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลขเยอะ ไอ้นี่ก็เลยจับจับไปเฮ้ยถูกว่ะสองสี่ห้าสามตัวหลังเอ้ยเราเป็นเล่นนะจ๊ะ ถ้าคุณเจอพี่คนนี้นะคะ เต้นที่ตลาดหนองแขมหรือปากซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ถูกต้องแล้วค่ะ คุณกำลังเข้าสู่เขตหนองแขมของเรา Welcome to หนองแขม
หนึ่งหนึ่งสี่สี่แพ็คลิงก์สวัสดีค่ะ ขอทราบหมายเลขเครื่องค่ะ
เก้าเก้าห้าห้าห้าเก้าค่ะ
เก้าเก้าห้าห้าห้าเก้าค่ะ
ตั้มนี่ส้มนะ
ตั้มนี่ส้มนะค่ะ
ตอนเด็กๆชอบเรียนคณิตศาสตร์
ตอนเด็กๆชอบเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ
เรื่อง square root
เรื่อง square root ค่ะ
ไม่ใช่ root ธรรมดาด้วยนะ
ไม่ใช่ root ธรรมดาด้วยนะค่ะ
แต่เป็น root เอ่ม
แต่เป็น root เอ่ม
เอ่อ
root เอ่อ
อ๋อพี่คะไม่ใช่ค่ะคือคือหนูเขินเฉยๆอะค่ะ
อ๋อค่ะ
เออคือหนูหมายถึง
หมายถึงอะไรเหรอคะ
รู้เธอที่สั
รู้เธอที่ซักค่ะ
ก รักเธอที่สุด
รักเธอที่สุดค่ะ
แค่นี้ละค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ
น้องไปไหนอ่ะ แต่ว่าคนเดียวไม่เหงาอ่ะพี่ไปส่งไหม
เอาอะไร
ไปไปส่งไหม
มาเอาอะไรเนี่ย ฮะอะไร เอาไงอ่ะ ไปส่งช่วยหน่อยสรุป ปะ เหนื่อยไปแล้วเนี่ยเอาไปไหนรถเหรอพี่ รถหนูก่อน ไม่ไหวแล้วเหรอไปส่งไง
นี่หน้าขี่ใส่เสื้อเหมือนกูอีก
เองไม่ไปเหรอ เองไม่ไปเหรอ
อีเหี้ย
ทำไมอ่ะ
ดูชุด
ฮะ เกิดหยัง ฮะ เกิดหยังขึ้นคะคุณหมอ ไม่เป็นจังได หายใจเป็นโล่งๆอยู่เด้
<laughs> No, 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 no. <laughs>
พี่ลองเอาฟิลเตอร์ออกหน่อยได้ไหมคะ พี่ไม่ทำ พี่ว่าการฆ่าตัวตายมันเป็นเรื่องที่บาปมาก
Yes, let's do yellow. First, we need some scribblers. Let's take some fruit pops, some popsicles, Cinnatoast. Oh my god, it's already full. How about some Crunch and Munch? Let's open this fridge. Let's grab the butter. Now let's open this one. Of course, some cheese. And let's get some Eggos. Oh my god, it's already so full. Let's grab some Lunchables. And let's grab my favorite cookies, fudge stripes. Oh my god, let's get to checkout. <laughs> Don't forget to pay. And it's back. Leave your order in the comments.
เมนูวันนี้กุ้งทอดค่ะ
งั้นเราจะมาอธิบายขั้นตอนกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นต้องมีกุ้งนะคะ
งั้นตามมาเลยนะคะ ส่งแว่นเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ ใส่ไข่ลงไปเยอะๆอร่อยจุงเบย อันนี้ก็แป้งโกกินะคะขาดไม่ได้เลยค่ะ แล้วเอากุ้งมาใส่ในกระบอกยิงนะคะ แล้วก็ฮอทดอก อร่อยดีมีไอโอดีน
ดิฉันนี่หยุดเคี้ยวเลยค่ะ วันหลังนะคะ ดิฉันจะไม่มารายการนี้อีกแล้วค่ะ และแล้วก็ได้อาหารจานด่วน จานนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาต่อจากร้านไอติมตุรกี นั่นก็คือร้านขายชากาแฟตุรกีค่ะ เคยเห็นแต่ในคลิปอันนี้ได้มาดูของจริงแล้ว คือการที่เขาอ่ะจะเอากาแฟต้มลงไปในทรายร้อนๆค่ะ เรียกว่ากาแฟต้มทราย อันนี้เขาจะทิ้งไว้ห้านาทีค่ะรอให้กาแฟปุดๆ อันนี้เป็นขนมตุรกีเขาแอบเอามาให้ชิมค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านเดียวกับร้านไอติมเมื่อวานนี้เลยค่ะ นี่ทิ้งไปสักพักมันเริ่มปุดๆแล้วเขาก็มาคนๆๆค่ะ ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไม่ชอบชุดแก้วจานเขามากเลยหรูหราสุด ทุกแก้วที่สั่งไม่ว่าจะเป็นชากับกาแฟนะคะ เขาจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำเปล่าแล้วก็ขนมหนึ่งชิ้นค่ะ ร้านนี้อยู่ที่ช่างช่วยปิ่นเกล้าค่ะ เอาจริงแค่เข้ามาถ่ายรูปในร้านก็เหมือนอยู่ตุรกีแล้วค่ะ
นะครับ ถ้าไม่อยากมีปัญหาในบ้านนะครับ อย่าให้แฟนรู้สิ่งนี้เชียวนะครับ กด Find My Device ครับใน Google ครับผม ถ้าเราล็อกอิน Gmail ไว้นะครับ ของใครก็ตามนะครับ ของแฟนเราเลยอะไรก็ตามครับ กดไปที่ลิงก์ Find My Device ครับ เรียบร้อยครับ มันรู้พิกัดเลยนะครับ ว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าเปิด location ไว้นะ ถ้าเปิดระบุตำแหน่งไว้นะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้หลายคนต้อง อ่าหลายคนคงรู้อยู่แล้ว แต่สำคัญตรงนี้ครับไทม์ไลน์อันนี้โคตรน่ากลัวเลยนะครับ กดไปที่ timeline map ครับ มันรู้หมดเลยครับว่าวันนี้เราไปไหนมานะครับ โอ้โหโคตรโหดเลยไปไหนมา ระบุเวลาด้วยนะนะครับ อันนี้ตัวอย่างร้านผมเนาะอ่าระบุเวลาด้วยวันนี้ไปนี้ เวลานี้ไปธนาคารออมสินผมมันมันบอกหมดเลยนะครับ ไม่พอมันดูวันที่ย้อนหลังได้อีกนะครับ ว่าวันที่สองเนี่ยไปไหนวันที่หนึ่งไปไหน ระวังดีๆนะครับ อย่าให้รู้เชียว